เออทำไมมันดูโล่งๆวะ โอ้รองเท้า สวัสดีครับวันนี้เราก็มันอยู่ที่จตุจักรนะครับผม <laughs> แค่มาเดินเล่นเฉยๆครับผมไม่ต้องเป็นห่วง อู้พัดลมพกพาครับผม นี่พัดลมพกพา พกเปิดได้เลยไม่ต้อง ยกไปยกมา โอ้ยนี่คือโซนไฟฉายนะ โซนไฟฉาย อู้ดูอ่ะ อือหือ ดูเสื้อผ้า เสื้อผ้าครับผม กางเกงบ็อกเซอร์เอาไว้ใส่นอนได้เลยเนี่ย อืม กางเกงเอาไว้ใส่นอนได้เลย อ๋ออันนี้ของผู้หญิงนี่หว่า <laughs> ผู้ชายใส่ไม่ได้ครับผม อ๋อตรงนี้นี่ โห <laughs> สายชาร์จ จะเอาไปทำอะไรครับเนี่ย นี่ครับสายต่อตรง สายแจ็คครับผม ไม่ใช่สายแจ็คอะมันเป็นสาย เสียบ มันเป็นสายตรงอะที่เสียบกับหูฟังอะ มันเอาไว้เสียบกับพวกเครื่องเสียงอะไรได้อะ โอ้ จะไปชาร์จอะไรครับเนี่ย โอ้มีอุปกรณ์ทำ YouTube ด้วย หูฟัง หูฟัง สายชาร์จก็มี โอ้อันนี้อะไรครับเนี่ย เจ้าของร้านอยู่ไหนอะ ไม้กันสั่นหรือเปล่า คาดว่าจะเป็นไม้กันสั่นอะ ผมคิดว่านะคาดว่าเป็นไม้กันสั่น นี่อะไรเนี่ย นี่ครับ ที่ทุกคนรออันนี้ที่ผมที่ผมตามหา เท่าไหร่ครับผม
อันนี้สี่ร้อยแปดสิบ
เท่าไหร่นะ
สี่ร้อยแปดสิบจ้ะ
สี่ร้อยแปดสิบ
ใช่
อ๋อ สี่ร้อยแปดสิบครับผม
แต่ว่าถ้าอันนี้ลูกค้าจับตรงนี้ได้มันมันตั้งได้เหมือนกันนะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้
อ๋อที่ผมจับ
สามร้อยห้าสิบ ได้เหมือนกัน มันเป็นขาตั้งได้ ถ้าว่าจะเอาเป็นขาตั้งอะ
อ๋อ
นี่ได้ ถ้าเกิดว่าเอาไปถ่ายคลิปอะไรเงี้ยเอ้ยเอาลง
โอ้ยตังไม่ได้ว่ะ
ตั้งได้ค่ะ
อ๋อมันเชื่อมต่อกับบลูทูธได้เหรอ
ได้ค่ะ มันจะมีรีโมทบลูทูธให้
อ๋อ งั้นลองได้ไหม
ได้ได้ค่ะ ลองได้ เดี๋ยวใส่มือถือ
เดี๋ยวต้องเชื่อมต่อก่อนครับ
เอาปะลอง
อ่าติดแล้วครับ นี่ครับผม แต่มัน ดูครับผม ไอ้นี่คือ ไอ้นี่คือใช้ไม้เนี่ยนะไอ้นี่คือทดลองนะครับ โอเคเดี๋ยวรอออก มือบอลไปหาของเขามาลองเฉย อันสีส้มสี่ร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ อ๋อ โอ้เห็นเขาบอกว่าไม้กันสั่นที่เขาทำถึง เอียงนี่ โอ้ นี่ครับสุดแฟชั่น อ๋อมัน วันนี้ดูเหมือนเงียบสงบครับ อะไรนี่ นั่นมันของมือสองที่ผมถ่าย โอ้ เอ สิบหก เค โอ้ ไอโฟน ซะด้วย ผมต้องการแค่เองอู้ อู้แมวน้อย เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว อุ้ยดูแต่ละตัววะ โหดูตัวนี้ครับผม โอ้โหมันควร อือฉันจะเล่นด้วยอือฉันจะเล่นด้วย เฮ้ยช่วงนี้ต้องอยู่รอ ช่วงนี้ต้องระยะห่างหน่อยครับเพราะว่าโควิดหือไม่ใส่แมสกันเลย นี่ครับผมโอ้โห ไอตัวขาวนี่นอนหลับสบายเลยไปนอนไปอดหลับอดนอนมาจากไหนเนี่ย ตรงนั้นนอนเล่นสบายเลยไอ้นี่นอนหลับ <laughs>
สอบถามได้เลยค่ะ
อู้มาน้อย สวัสดีชาวโลก เจ้าเงี้ยว ไง แหมไม่เห็นคนหรอโอ้ย โอ้ยไม่เห็นคนหล่อไง อือมาเห่าคนหล่ออยู่ได้นะมึงอืออือ อือจะจะออกไอ้จะไม่ออกแล้ว เฮ้ย ออกเลยจะจะจะไม่ออก จะออกได้ไงถ้าออกก็หนีดิ โอ้ มีแมวด้วยโอ้โหมีหมาพุดเดิ้ลด้วยดูครับผม คันคัน แม่งหิวข้าวเว้ยหิวข้าว มันไม่มีอะไรเลยครับผมมันปิดแค่บางร้านเพราะว่ามันเปิดแค่โซนสัตว์เลี้ยงแล้วก็โซนอาหารแล้วก็โซนเบ็ดเตล็ดเท่านั้น เพราะมันไม่ได้อลังการเหมือน วันทั่วๆไป โอ้โซนสัตว์เลี้ยงครับผม ปลา โอ้โห เล่นกันอย่างมัน ซ้อมดอกบอลเหรอแมวตัวนั้น อืมฉันจะซ้อมดอกบอล ซ้อมดอกบอลไว้เผื่อวันข้างหน้าจะได้แข่งจริง <laughs>
ถ้ามีแมวห่วงมาเขาจะไม่ค่อยอะไร นอกจากเขาต้องอาบน้ำที่แกตอนนั้นป่วยเห็นปะล่ะเออแสดงว่ามัน
เฮ้ยกระต่าย
เซนซิทีฟเออ
อือหือกระอือหือกันกันกัน กัน
หมู่บ้านทั้งหมดก็เพราะที่นี่ก็ไม่ได้มีแมว แต่ก่อนบ้านนี้ต้องอาบน้ำ
อู้นก นกอะไรวะเนี่ย คู่นกแก้วเปล่าเนี่ย
แล้วเป็นระเบิดครับพี่
อ๋อ ผมนึกว่านกแก้ว
มีสองราคา
อ๋อ
ราคาเล็กกว่า
อ๋อ โอเคไม่มีอะไรก็ผมก็ มันเลยเวลาแหละ ขอเวลาเดินจตุจักรแค่สิบนาทีแต่นี่ก็เลยเวลาแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าครับ